สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องมีด ในแบบวันนี้ก็คือ AirKat รุ่น Scor-Pin นี่แหละครับ โลโก้ของเขา Scor-Pin ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นมีดแนว Folder Knife หรือมีดพับที่เราเราเรียกกัน ตัวค่อนข้างหนาหนักครับ ตัวนี้ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ตามธรรมเนียมของเราครับ ก็จะมาแนะนำกันสักนิดเกี่ยวกับมีดยี่ห้อนี้ มีดยี่ห้อ AirKat เนี่ยครับผม ก็จะมีคนออกแบบแล้วก็เจ้าของคนเดียวกันก็คือ Dwaine Carrillo ชาวอเมริกันครับผม Dwaine เนี่ยก็จะเริ่มทำมีดทำมีดขายครั้งแรกก็ประมาณราวๆสักปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็น fixed blade fixed blade หรือใบตาย ทำออกมาในแนวของ Utility Knife แล้วก็ Hunting Knife ก็ทำมาเรื่อยๆครับผมก็ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ก็จะมาดังจริงๆก็ประมาณสักปี สองพันสาม ก็คือประมาณ ห้า ปีหลังจากที่เริ่มตั้งบริษัทขึ้นมา ก็ดังจนขนาดที่ว่าได้ร่วมงานกับ Tad Gear ครับผม Tad Gear ก็คือบริษัทผลิตเสื้อผ้าแนว adventure ที่ ที่จะมีการขอซื้อแบบ ต้องเรียกว่าขอซื้อแบบดีกว่า ซื้อแบบจากช่างที่ดังๆในช่วงเวลาขณะนั้นนะครับผม เอามาติด เอามาติดยี่ห้อ Tad Gear ของตัวเอง เพื่อที่จะเอาขายในลักษณะที่ว่าขายเป็นล็อตๆ ขายหมดก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยไปครับผม เช่น เช่น เช่นตัว เอส เอ็ม เอฟ ที่ผมมีตัวนี้ Strider เอส เอ็ม เอฟ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น Tad Gear Edition ครับผม วางเทียบให้ดูนะครับ Tad Gear Edition ตรงไหน นี่ครับ อุ๊ย ไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่า ก็คือจะมีโลโก้ Tad Gear เล็กๆอยู่ เนี่ยครับ ก็คือโลโก้ของเขาครับผม อ่า ปึ๊บ ต่อมาเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องสัดส่วนสเปคของมีดกันดีกว่าครับผม มีดตัวนี้ มีดตัวนี้ก็จะมี ใบมีดครับผม ใบมีดก็จะอยู่ที่ ประมาณนะครับ ประมาณ สาม นิ้วนิดๆ หรือประมาณ แปดจุด ห้า เซนครับผม แล้วก็ ด้าม ด้ามก็จะมีความยาวอยู่ที่ ประมาณ ห้า นิ้ว ห้า นิ้วหรือประมาณ สิบสอง สิบสองจุดห้า เซนครับผม ใบมีดกว้าง กว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ เซน สี่ เซนหรือประมาณนิ้วครึ่งครับ ความหนาก็อยู่ที่ประมาณสัก ผมตีว่าประมาณสัก ห้า ห้ามิลครึ่งแล้วกันครับผม ก็ ถือว่าค่อนข้างหนาครับ ถ้าเทียบกับอย่าง เอส เอ็ม เอฟ ของเรา สไตเดอร์ ขวัญใจมหาชนชาว tactical ก็ประมาณเกือบเกือบห้ามิลนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างหนาครับ แล้วก็มาดูที่ด้ามครับ ด้ามตัวนี้ก็เป็น จี สิบ จี สิบ Milling เล่นระดับเพื่อความสวยงาม แล้วก็มีการ inlay ก็คือฝัง เป็นดามัสคัสครับผม ดามัสคัสใส่เข้าไปด้วย แล้วก็มี สลักชื่อของ คนออกแบบไปด้วยครับ คาร์เลโล ครับผม ย้อนกลับมาดูที่ใบมีดอีกสักนิดครับ ที่ใบมีดตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กดามัสคัสครับ แต่ไม่ได้แจ้งว่าเป็นดามัสคัสเหล็กเบอร์อะไรผสมกันนะครับผม ก็มีการ ขัดผิว ตรงนี้ก็จะโชว์เป็น ให้เห็นเนื้อของ ลวดลายดามัสคัส ส่วนตรงนี้จะเป็นการขัดซาติน เล่นระดับเป็นผิวสอง สองลักษณะเพื่อเพิ่มความสวยงามครับผม แล้วก็ทรงใบ ทรงใบเนี่ยช่าง ช่างเขาก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นแบบไหน แต่ที่ไปหาข้อมูลมาฝรั่งบางคนก็บอกว่าเป็น ทันโตะ ทันโตะ recurve มั่ง drop point มั่ง แล้วแต่ครับ แล้วแต่จะเรียก แต่ก็ดูๆแล้วลักษณะ ถ้าถามผมผมว่าใกล้เคียงกับทันโตะครับ อืม ก็ ด้าน frame lock ครับ frame lock ตัวนี้ตัวนี้มาพร้อมคลิปเหน็บค่อนข้างหนาและยาวครับ ค่อนข้างหนาเลย ถ้าดูจาก ในรูปในวิดีโอเนี่ยค่อนข้างหนา ด้านที่เป็น frame lock นี่ก็จะพิมพ์ชื่อแกเหมือนกันครับ ช่าง นี่ครับ ก็คือคาร์เลโลครับ Carrillo แล้วใบมีดตรงนี้ ก็พิมพ์ชื่อช่างอีกครับ Carrillo Design ครับผม ก็นายว่าอยากจะบอกว่ายี่ห้อนี้เขาทำอยู่คนเดียวครับ stud ก็ใช้เป็น เป็นตัว โบนครับผม โบนหัวเป็น หกเหลี่ยม เบอร์เบอร์เป็นเบอร์อินครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเบอร์เบอร์นิ้วเบอร์อะไร ครับผม แล้วก็ จุดเล็กๆอีกจุดหนึ่งที่ที่ช่างคนนี้เขาเขาใส่ใจนะครับ คือตรงนี้ครับ แอล บี เอส ครับ แอ แอล บี เอส ของเขาเนี่ยจะจะทำเป็นเดือยเป็นเดือยฝังลงไปครับ เป็นเดือยฝังลงไป เวลาเราปิดมีด เวลาเราปิดมีด มันก็จะทำให้ frame lock ของเราไม่ดันออกไปเกินจุด เกินจุดที่มันอ้าง้างเกินไปทำให้ frame lock มันเสียหายได้ครับ เนี่ยครับ ถ้าดูข้างนอกเผินๆก็จะไม่มีอะไร ต้องดูข้างในครับ ดู ถ้าเวลาเรากางตัวนี้ค่อนข้างแข็งครับ ต้องระวังหน่อยเดี๋ยวบาดมือ เนี่ยครับ คล้ายๆคล้ายๆกับอ่า แอล บี เอส ของ Hinderer หรือของ Strider ครับผม นี่ครับ ถ้าเป็นของ Strider Hinderer เขาจะฝังอยู่อ่าเขาจะแปะอยู่ข้างนอกครับ การเวลาเราง้าง ไม่ให้เราง้างง้างออกไปเกินตัว frame lock นะครับ ตัวตัวตัวชิ้นนี้ frame lock ง้างออกไปเกิน ก็จะหยุดอยู่แค่นี้ครับ ทำให้ frame lock มันไม่อ้าเกิน หรือเสียหายได้ครับผม สำหรับมีดเล่มนี้ก็ถือว่า โดยรวมก็ ใบกว้างหนา หนาแล้วก็สั้นครับผม ถือว่าค่อนข้างสั้น อ่า เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับ เอส เอ็ม เอฟ ครับ เอส เอ็ม เอฟ มาแล้วครับ ก็ด้วย การดีไซน์ที่ค่อนข้างจะอวกาศนะครับผมก็เลยอาจจะทำให้การจับถือเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึง การจับถือก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ค่อนข้างถ้าเวลาจับถือก็ค่อนข้างจะ งุ้มไปข้างหน้าหน่อยนึง ก็ ถือ ถือได้จับถือได้ถนัดครับผม แต่ก็มีรูปทรงที่แปลกๆตามากกว่าชาวบ้านเขานิดนึง อย่าง เอส เอ็ม เอฟ ตัวนี้ ก็จะดูออกแนว tactical เรียบๆ ใบหนา ถูกใจใครหลายๆคนครับ กลับมาที่ มีดตัวนี้นิดนึง ไอ้ยี่ห้อ AirKat เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ายังจะหากันได้อยู่หรือเปล่า แต่ถ้าตามเว็บมือสองของต่างประเทศเนี่ย ราคาค่อนข้างแรงครับ ใบธรรมดาที่ไม่ใช่ดามัสคัสเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก พันห้าร้อย เหรียญประมาณโดยประมาณนะครับผม ถ้าดามัสคัสก็อาจจะอยู่ถึง สองพัน เหรียญ ประเทศไทยเท่าที่รู้นะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณสักสี่เล่ม มีอยู่สี่เล่ม ก็ถือว่าค่อนข้างหายากครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ลองสืบๆข่าวดูแล้วกันครับว่าช่างเขายังรับงานอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกทีนึง ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่า ด้านหน้าครับ อืม สำหรับชื่อ AirKat เนี่ย สมัยที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย บางท่านก็จะเรียกว่าแมวอวกาศมั่งอะไรเงี้ย ก็ ชื่อเขาก็ดูน่ารักดีครับ แต่ราคาก็ไม่ค่อยเป็นมิตร เล่มนี้เล่มนี้ผมได้มาก็หลักสิบปีแล้วครับ ตอนนั้นได้มาอยู่น่าจะประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิด สี่หมื่น ครับผม ครับ ก็คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปรีวิวสั้นๆ เพราะว่า มีดยี่ห้อนี้เริ่มข้อมูลเริ่มหายาก เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าช่างเขายังผลิตอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเว็บเว็บก็เข้าไม่ได้ละ เว็บของเขาเอง เว็บ Official เขาก็เข้าไม่ได้ละ ก็ จบ การรีวิวสำหรับ มีด AirKat รุ่น Scor-Pin Magnum เท่านี้ครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ตอนนี้ยอดปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก คนครับผม ก็กะไว้ว่าถ้าครบพันเมื่อไหร่ก็จะจับมีดแจกอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่า ตอนนี้ ยอดคนติดตามน้อยเหลือเกินครับผม ครับ แล้วยังไงก็กลับมาพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ